ไปแล้ว
ก็เป็น moment ที่แฟนคลับเขาเรียกว่ารอแหละ เพราะว่า คู่คิมคอปเนี่ยมันจะเป็นคู่ที่เราจริง ๆ เราไม่หวานกันเลยหมายถึงว่าถ้าทุกคนติดตามตั้งแต่ตอนที่เราเล่นคู่กันเรื่องแรกคือเดือนเกี้ยวเดือนเนาะแล้วก็เป็นคู่จิ้นกันมาเนี่ยเราไม่ได้มี moment หวานๆเลย moment ที่ทุกคนได้เจอมันจะเป็น moment แบบตลก moment แบบว่าเล่นโบ๊ะบ้ากันเล่นแบบว่าเล่นแบบเกรียนๆกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันมาถึงแบบว่ายุคที่เราต้องแบบกลับมาเล่นซีรีส์วายใหม่เนาะเราก็ต้องดูแบบว่าสิ่งที่แฟนๆเขาต้องการด้วยแหละว่าเขาอยากเห็นอะไรจากคู่ของเราบ้าง เราก็รู้สึกว่าเราก็เสิร์ฟความหวานแหละ ในเมื่อมันเป็นซีรีส์ที่เราต้องแบบกลับมาคู่กันจริงจังแล้วเราเป็นตัวพระนายด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลือกที่จะแบบว่าหวานอะไรอย่างงี้เหมือนกันอะไรเงี้ย
มันเขินมันด้วยความที่รู้จักกันสนิทกันมากขึ้นครั้งแรก
เอาจริงๆ ตอนแรกเขินมาก คือมันเขินในทางที่แบบ คือนึกออกไหม4 ปีอะอยู่เหมือนกับมาเป็นแบบพี่น้องที่แบบสนิทกันเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วแบบว่า
เป็นครอบครัวเดียวกัน
พอมาถึงวันหนึ่งมามีซีรีส์เรื่องใหม่มันกลายเป็นแบบ moment ที่แบบมันต้องหวานมา ตอนแรกก็กลัวในใจว่าแบบว่าจะเขินนะจะแบบกลัวแบบจะเล่นฉาก love scene แล้วแบบเล่นแบบไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าท้ายสุดแล้วพอแบบว่า ทำของการบ้านออกมากัน แล้วก็ทำแบบว่าตัว character ออกมาให้ชัดเจนปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าตอนเล่นอ่ะไม่มีปัญหาเลย อย่างตัวผมเองก็ผมก็เชื่อชัดเจนเลยว่าcharacter ของผมอ่ะมันเป็นอย่างนี้จริงๆอะไรเงี้ยเล่น love scene กันผ่านฉลุย แต่ว่าคนเสียอาการหนักมากคือพี่คิมมอน
ทำไมอ่ะคิมมอนคิมมอน คิมมอนมานี่หน่อยเร็ว
<laughs> เป็นการสัมภาษณ์แบบใหม่เหรอแบบว่าเรียกเข้ามาอย่างนี้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เข้ามาดิ เขาบอกว่าเราเขินมากตอนเล่น love scene
เขินเท่าคอปเตอร์เมื่อกี้เปล่าล่ะ
เอ้
ประเด็นเมื่อกี้
ยเก่ง เก่ง
เขินเท่าเมื่อกี้เปล่าเราสัมภาษณ์เรื่องอะไรเมื่อกี้
อ่ะ
เรื่องที่เธอก็รู้ว่าเรื่องอะไร
เออเล่นอยู่กับเราแท
เอ้
้ๆไม่โฟกัสคู่จิ้นตัวเองเลยอ่ะ
ย เอ้ย
เราเขินไหม
ไม่บอกเขาไปสิว่าชอบแค่ผลงาน
ก็บอกแล้วบอกว่าชอบผลงาน
เอ้ามีชอบอย่างอื่นด้วยเหรอ
เฮ้ยคุณเขินถึงขั้นปิดหน้าปิดตาเลยเหรอไม่
ถ้าถามเรื่อง love scene ก็บอกว่าเราเขินมาก
ก็เขินครับเขินคือพอเล่นเรื่องเนี้ยเราก็เลยได้ สัมผัสอะไรกับคอปเตอร์แบบใหม่
สัมผัสอะไรสัมผัสอะไรต้อง
อืมสัมผัส
ๆคือในฐานะ
อธิบายดีๆก่อน
สัมผัสใหม่
ที่เราคือเหมือนเราจะรู้จักกันมาตั้งนานจริงๆนะครับแต่ว่าด้วยความที่ มันเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนร่วมทีมกลายเป็นคู่จิ้นเนี่ยเราต้องเล่น love scene แล้ว ผมเองผมก็ยังไม่ใช่นักแสดงที่เก่งมากเพราะงั้นเวลา
เอ้ยพี่ว่าไป
เก่ง
พี่เก่งพี่เก่ง
ไม่เก่งมากไงแต่ว่า
เอ้ ย
ก็เลยแบบบางทีก็มีแบบเผลอๆบ้าง
เผลอหมายถึงว่าเผลอใจแหละ
เผลอหลุดจาก character บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
กี่ take กี่ take
หืม อ๋อ take ไม่เยอะครับ take ไม่เยอะ
เอาจริงๆผมขออวดอย่างหนึ่งได้ไหมสำหรับคู่เราเนี่ยคือในการที่เราเล่นเราต้องเล่นเข้าคู่กันอะคือในหลายๆซีนเราทำได้ดีมากเลย
อืม
เราอันนี้คือเราเป็นอันนี้คือสิ่งที่เรามองเห็นจากพัฒนาการของเราเองในระยะเวลา4ปีตั้งแต่เรื่องแรกจนมาถึงเรื่องนี้คือเราค่อนข้างทำการบ้านกับเรื่องนี้หนักมากในทุกๆซีนเนี่ยก่อนที่เราจะต้องเข้ากันเนี่ยเราซ้อมก่อนตลอดเลยเราซ้อมกันแบบเออพี่อะเรามาซ้อมกันหน่อยช่วงแต่งหน้าช่วงพักเราซ้อมกันตลอดจริงๆตอนที่ถ่ายทำจริงมันก็เลยค่อนข้างจะง่ายแล้วก็ผ่านเร็วอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 ครับ อืม คือทุกครั้งที่จะเริ่มซีนนะครับผมจะขอเวลาคอปเตอร์สักแป๊บหนึ่งแล้วก็บอกว่าคอปเตอร์ เอาจริงเลย รู้สึกจริงๆไปเลยเอาให้สุดไปเลยเอาให้ทีเดียวไปเลยให้มัน ไปงั้นเรามารู้สึกกันแป๊บหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็ลุยเลย
อย่างฉากไหนที่มันต้องรู้สึกจริงๆเลย
เกือบทุกฉากอะคือ มันต้องมีความรู้สึกที่แบบ อย่างตัวเนี้ยก็ชอบนะแต่แบบเล่นตัวหน่อยอะไรเงี้ย
ดูแพงนิดนึงอ่ะ
เอออะไรเงี้ย
ผมอาจจะเล่นง่ายกว่าคอปเตอร์คอปเตอร์เขาจะต้องมี ลูกล่อลูกชนแต่ของผมเนี่ยก็คือจะใส่พลังบวกไปเต็มที่เลยคือชอบจะบุกอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกฉาก love scene อย่างเงี้ยเราก็จะเป็นคนที่แบบแอะ นิดนึงแบบลุยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ง่ายครับผมแล้วก็คุยกันนั่นแหละอย่างที่บอกไปว่าคุยกันนั่นแหละว่าทีเดียวนะเราก็ทำให้เต็มที่รู้สึกกับมันให้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพ love scene ออกมาทั้งหมดทั้งมวลเราก็เลยแบบค่อนข้างภูมิใจว่าเออออกมาดีจริงๆนะคนดูรู้สึกนะเราก็ดีใจครับ
แต่ว่า feedback ที่กลับมามันโอเคสำหรับเราสองคนเลย
ทุกๆฉาก love scene จะถูกrecap ไปตลอดเลยนะครับแล้วก็เราไปเช็คจากกระแสไม่ว่าจะเป็น Twitter ก็ดีจาก เพจ Reaction ก็ดีหรือว่าแบบแฟนๆทุกๆคนเนี่ยเขาก็ชื่นชมในทุกๆฉากที่เราแบบเล่น love scene กันว่าแบบ มันดีนะมันรู้สึกจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะมีหลังจากนี้มันจะมีรุนแรงมากกว่านี้ไหม
มันแค่ EP 4เองครับมันยังเพิ่งเริ่มต้นเรายังระบุกันไม่ได้เลยว่าเรายังไม่ได้
เออ ขายของขายของว่า
ตอบครบเลยเรายังไม่คบกันเลยอ่ะตอนเนี้ย
เออโอ้ยไม่ครบก็เหมือนครบแล้วมั้ง
เออ ไม่ครบ
ก็ใส่ก็กลับบ้านตลอดนะ
ไม่ครบไม่ครบ
เออ
คนนี้เขายังดื้ออยู่ครับในปัจจุบันนี้ก็เพราะงั้นเนี่ยความสัมพันธ์มันถูกพัฒนาขึ้นแน่นอนรวมถึงฉากจิ้นเองก็ต้องรอดูแหละว่ามันจะ ขยับไปอีกไหมจากจูบที่1จูบที่2มันจะมีอะไรที่มากกว่าจูบไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอดูรอติดตามฝาก2ตัวละครนี้ด้วยกับ Gen Y The Series อะครับ
on air วันไหนครับผม
on air ก็ทุกวันพุธนะครับผมทางช่อง 3 HD 33 นะครับผมเวลา 4 ทุ่ม 50 นาทีครับผมแล้วก็ดูย้อนหลังพร้อมกันทั่วโลกนะครับผมผ่านทางแอปพลิเคชัน iQIYI หรือ iq.com ครับ